สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ ไปดูพ่อนิ่มทำอะไรเนาะ โอ้แค่เดินก็ยุบแล้วค่ะดิน ปลูกมะละกอนะคะ เพราะว่าดึงเอาที่ข้างๆห้องครัวนะคะ เพราะว่ามันถ้าเราเอาไว้มันก็จะโตขึ้น แล้วก็มันไม่เหมือนที่เราแยกออกมาปลูกนะคะ นี่ก็จะเยอะอยู่มะละกอนะคะ ก็สับไป ถ้าใครมาก็อยากจะเก็บไปตำก็เอาไปตำค่ะ
มันสิใหญ่ให้อยู่บ่
โตไม่โตก็ปลูกไปค่ะพ่อเพราะว่าฝนรินอยู่เนาะ วันนี้เหมาะมากค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะที่เราซื้อมาก็ไม่เห็นมันงามนะพ่อ
เออก็รู้มาปลูก
มันงามอยู่ต้นเดียวที่ซื้อมาน่ะ ดูซิจะปลูกเอาที่เราดึงเอาจากไร่จากนาเรานี่ มันจะขึ้นไหม เดี๋ยวต่อไปก็พงพริกก็สับกันไปค่ะ พริกนี่ก็บางทีอาจจะสับวางนี่ก็ได้นะพ่อนี่ แต่ว่ามันดินแข็งแถวนี้ เอาเรียงกันเลยก็ได้ มันเหลือเท่าไหร่ค่อยเอา มันไม่เหลือแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูค่ะตะไคร้ก็เริ่มเป็นกอแล้วเด้อค่ะนี่ ตะไคร้ วันนั้นเห็นรถอันมะกรูดมาอยู่แต่ยังไม่ได้ซื้อ นี่นะคะ ตรงนั้นอีกหนึ่งต้น สับกันไปเลยพ่อ เกิดไม่เกิดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะตะไคร้เนี่ยโอ้ต่อไปนี่แบบ เยอะมากค่ะทุกคนนะคะ เยอะจริงๆพ่อบอกว่าได้ขายเลยนะแต่เราน่ะมันไม่ได้ขายค่ะบ้านนอกบ้านนาเราน่ะ
ได้ขายอยู่แล้ว แล้วแต่ขอ
มีแต่เขาขอเอานั่นละก็แบ่งกันกินค่ะเนาะเพราะว่าของไม่ได้ซื้อได้หาเราปลูกเอง น้องอันกับแม่นะคะ พากันปลูกนี่ เดี๋ยวก็ค่อยตัดหญ้า
แม่บุญมา
เอ้าคุณมีไปทางพี่ <laughs> เอามาได้มาได้ มอไซค์เก่งๆ
พูดเข้าทางพูด
ไต่คนเดียวได้อยู่
อ้อมมาทาง
เพื่อนอยากทดลองทางใหม่อันนี้ เอาลงหน้าเสียบ่ได้เก็บซอยเด้อ <laughs>
แล้วบ่ได้ว่าแม่พบ
ยังค่ะยังหนึ่งอันที่นาโพน วันนี้ว่าจะให้เขามาปั่นให้อยู่ ถ้าไม่มีก็ให้บ่าวไก่ไปปั่นให้เนี่ยเด้อ
เออบอกมันนะได้หน้าโพนอยู่ใจ
หน้าหลวงพุ่นละ
ตู้แล้วได้ก็ยังบ่แล้วคืนแห้งน้อยพู
มาเสียหญ้าซอยค่อยเน่จากมือ
ปูอย
สะบ้าง
ากมาจ่ายโทรบัตรแต่ขาแห้งด่ารับกระโทรสามเทื่อแล้วหัดลำนา
นี่แล้วหญ้าหกนี่แล้วจะซอย เอาลงจะลองอ่ะนะ แล้วยังเฮือเขาอันนั้นเอา นี่นะคะบรรยากาศ อันนี้คุณพ่อล้มลงก็ลงอยู่บ่ อันนี้แล้วนี่
ลงหรือขุดออก
ขุดแล้วก็เอาล้มลงเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อจะไปดูก่อนนะคะ ว่ามันจะล้มไหมอันนี้เราตัดเมื่อวานนะคะนี่ หญ้ามันโอ้นะคะเอาล้มเลย1 2 1 2เดี๋ยวจะได้วิ่ง <laughs> เอาเสาลงค่ะเพราะว่ามันขาดหมดแล้ว ฟางนี่ก็จะเอาไป กลบแถวต้นไม้นะคะนี่ เดี๋ยวจะให้พ่อตัดแถวนี้ให้มันสะอาดสะอ้านนะคะ มืดมาอีกแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวใส่ข้าวก่อนค่อยขึ้นไปปิดน้ำไว้นะคะนี่ กลัวมันจะแห้งแต่ถ้ามันมาอีกก็ไม่แห้งง่ายหรอก แต่ว่าต้นมะพร้าวสวยมากค่ะทุกคนนะคะโตเร็วด้วย ที่วัวเหลือกระสอบหนึ่งบ่นะ
เออ
เดี๋ยวเอามาเทใส่อีก
เอามาใช่แถวเลาะ มีแก้นอยู่แล้ว
จ้าแถวมันแข็งแข็ง ไปแถวบ้านน้องไผ่เมื่อวานนี้ไม่ได้ถามนะพ่อเนาะ
เออ
ข้าวเขาแถวบ้านเมืองทรงเมืองสานี่นะ
ไปเลาะหา
ไปเลาะไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรขอให้ได้สัก30 มัดเนาะ
ดีกว่า
แต่ถ้ามันพอก็เอาก้าเราเลยนะพ่อเนาะ
บ่พอแล้ว
โน่นนั่นแหละ เราก็จะดำทางนี้ไป ดำจากต้นคอบ่มานะพ่อ ก้าของเราน่ะเนาะ ให้มันเหลือเฉพาะทางขึ้นตรงนี้ แต่ถ้าเขาไม่พอก็ให้เพื่อนสูบเอาอยู่ค่ะน้ำ แต่ถ้าปั่นก็น่าจะพอดีอ่อนนะนี่ ถ้าอยากเอาน้ำใส่ก็นิดนึงก็น่าจะพอเนาะ ถ้าปั่นนี่พอดีเลยค่ะ ลงแล้วบ่พ่อโอ้ยบ่ได้ภาพเด็ดซ้ำเนาะ <laughs> อ้าวลงแล้วนะคะได้แล้วนี่ แวบ
เอามีดมาตัดออก
ตัดเชือกนะบ่พี่
เออ
เราถอดออกไม่ได้บ่นั่นนะ ถอดออกไปเลย เพราะว่าเราเสียบไว้เฉยๆไม่ใช่บ่
เรียบกับแม่นอยู่เรียบต่ำๆ
นี่นะคะ ตัดหญ้าค่ะลกหญ้าลก ตัดแล้วมันก็สะอาดสะอ้านนะคะ มันก็สวยงามเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนะคะ การทำนาเนาะค่ะ ขอแค่ฝนตกทุกคนก็นะคะ มาดำนากันแล้วค่ะนะคะ แล้วใกล้ต้นเดี๋ยวค่อยไปดึงเอาค่ะพ่อ พ่อปลูกบัวไม่ใช่น้ำท่วมเหรอพ่อเมื่อวานนี้ มันจะมีหมากบัวแก่ๆมานะคะ แล้วก็ปลูกเนาะค่ะ เอาเห็นยังบัดนี้ อ๋อ น่าจะเอาผานออกนะคะ ยกผานรถไถออก เพราะว่าเอามาไว้ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็อยู่ไกลๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อความปลอดภัย <laughs> ไม่เข้าไปใกล้นะคะทุกคน นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ